จะเป็นอย่างไร เมื่อภูตแมวน้อยต้องหนีมนุษย์มาอยู่ในเมืองใหญ่ และได้พบกับพี่น้องเหล่าภูตที่มีชะตาเดียวกัน ซึ่งพวกเขานั้นต้องการทวงผืนป่าคืน เรื่องราวนั้นจะเป็นอย่างไร มารับชมรับฟังกันได้เลยครับ ในเช้าวันที่แสนธรรมดา ขณะที่เจ้าแมวน้อยกำลังนอนหลับพักผ่อนนั้น ก็มีเสียงดังลั่นจากอีกฟากหนึ่งของป่า สัตว์น้อยใหญ่มากมายต่างพากันหนีเสียงนั้น กลับกันเจ้าแมวน้อยกลับวิ่งไปยังเสียงนั้นด้วยท่าทีที่ไม่พอใจ และได้เจอกับพวกมนุษย์ที่กำลังเข้ามาถางป่า ซึ่งเป็นที่อยู่ของเธอ ทำให้เธอนั้นต้องหลบเข้ามาอยู่ในเมือง และใช้ชีวิตอย่างหลบๆซ่อนๆ และประทังชีวิตด้วยอาหารที่ขโมยมาจากมนุษย์ เคราะห์ซ้ำกรรมซัด โดนมนุษย์ทำลายบ้านเกิดยังไม่พอ ยังถูกมนุษย์บางกลุ่มเข้ามากลั่นแกล้ง เด็กวัยรุ่นสามคนได้เข้ามาทำร้ายเสี่ยวเฮย เธอจึงแปลงร่างเป็นสัตว์ร้ายขู่พวกมัน ทว่าก็ได้ชายปริศนาช่วยไว้ เขามีชื่อว่าเฟิงซี เป็นภูตเหมือนกัน เสี่ยวเฮยเห็นว่าปลอดภัยดีแล้ว เธอจึงคืนร่าง และได้ตามเฟิงซีไปในใต้สะพาน ที่ซึ่งเหมือนกับประตูมิติเชื่อมต่อป่าที่พวกเฟิงซีอาศัย นอกจากเฟิงซีแล้วยังมีภูตตนอื่นอยู่อีก ซึ่งทุกคนคอยการต้อนรับเสี่ยวเฮยเป็นอย่างดี และได้ชวนให้เธออยู่ที่นี่ด้วยกัน ทำให้เสี่ยวเฮยรู้สึกดีมากที่ได้มีเพื่อน ทางฝั่งตัวเมือง ภูตตนหนึ่งกำลังถูกชายหน้าหล่อไล่ล่า ชายผู้นี้มีชื่อว่าอู่เซียน นอกจากความหล่อที่ไม่เป็นสองรองใครแล้ว เขายังมี skill การต่อสู้ที่โหดเอาเรื่อง ซึ่งน้อยคนนักที่จะสามารถสู้กับเขาได้ โดยเขานั้นเป็นผู้คุ้มกันสำนักภูตที่เก่งที่สุด หลังจับภูตเสือได้แล้ว ภูตจิ๋วก็ได้มารายงานให้อู่เซียนฟังว่าเจอตำแหน่งที่ซ่อนตัวของเฟิงซีแล้ว ดูท่าเฟิงซีจะถูกหมายหัวอยู่นะครับ จากนั้นอู่เซียนก็ได้เดินทางไปหาพวกเฟิงซีที่ป่า และได้เข้าต่อสู้กัน เสี่ยวเฮยได้ยินเสียงดังโครมคราม เธอจึงได้ออกไปดู และได้พบกับชายคนหนึ่งที่ต่อสู้เก่งมากๆ หรือก็คืออู่เซียนนั่นเอง ถึงเขาจะเป็นแค่มนุษย์ แต่พลังของเขานั้นเกินกว่าภูตหลายตนมาก ทำเอาพวกเฟิงซีรับมือกันไม่ไหวเลยทีเดียว เฟิงซีอยากรู้ว่าทำไมอู่เซียนถึงช่วยพวกสำนักคุ้มกัน ทั้งที่ตนเป็นแค่มนุษย์ อู่เซียนก็ตอบกลับไปด้วยน้ำเสียงที่เย็นชาว่าไม่จำเป็นที่จะต้องอธิบาย เพราะเขามาที่นี่เพื่อพาเฟิงซีกลับไปยังสำนักคุ้มกัน เฟิงซีจึงได้ใช้พลังของเขาเข้าใส่อู่เซียน เพื่อถ่วงเวลาให้ทุกคนหนี ในตอนที่ทุกคนกำลังจะพากันหนีนั้น เสี่ยวเฮยกลับเป็นห่วงเฟิงซี เธอจึงได้กลับไปช่วย จึงทำให้เธอถูกลูกหลงจนสลบ เฟิงซีกับเพื่อนรู้ตัวดีว่าสู้อู่เซียนไม่ไหว จึงได้พากันหนีไปตั้งหลักก่อน และได้ทำการปิดผนึกประตูไว้เพื่อไม่ให้อู่เซียนตามมา ทิ้งให้เสี่ยวเฮยอยู่กับอู่เซียนไปก่อน แล้วค่อยกลับมาช่วยทีหลัง ทางด้านอู่เซียน เขาได้ทำการลอยขึ้นไปบนฟ้าเพื่อสำรวจรอบๆป่า จนได้รู้ว่าที่แห่งนี้คือเกาะกลางทะเล ซึ่งมันห่างไกลจากตัวเมืองมาก อู่เซียนจึงได้หาท่อนไม้มาต่อเป็นแพเพื่อไปจากที่นี่ ขณะเดียวกัน เสี่ยวเฮยตื่นขึ้นไม่เห็นพวกเฟิงซีจึงได้วิ่งหา แต่ไม่พบ พบแต่อู่เซียนที่กำลังต่อแพ เธอจึงได้วิ่งเข้าใส่หวังจะแก้แค้นให้พวกเฟิงซี แต่ว่าไม่ไหวครับ ถูกจัดการจับมัด อูเซียนบอกว่าเขาจะพาเสี่ยวเฮยไปด้วย ถึงแม้ว่าเสี่ยวเฮยจะไม่ได้อยากไปด้วย แต่ก็ขัดขืนไม่ได้ หลังจากต่อแพเสร็จ อูเซียนก็ได้ใช้พลังของเขาควบคุมแผ่นเหล็กให้ดันแพไปข้างหน้า โดยที่เจ้าตัวไม่ต้องออกแรงเลยสักนิด ตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกันเซียวเฮยพยายามหนีตลอดเวลา ซึ่งครั้งนี้ได้แอบขโมยมะพร้าวมาลอยตัว เลยถูกอูเซียนดุว่าอยู่ดีๆไม่ชอบอยากถูกมัดใช่ไหม ต่อมาแพของพวกเขาก็ได้เข้าไปในเขตพายุ ซึ่งพายุมันก็รุนแรงมากจนทำให้แพเกือบล่ม ในตอนนั้นเองเซียวเฮยทนแรงลมไม่ไหวทำให้เธอปลิวออกจากแพด้วยความกลัวนั้นทำให้เธอช็อกหมดสติกลางอากาศ ตอนที่เสี่ยวเฮยหมดสตินั้น เธอก็ได้บังเอิญสร้างเขตพลังขนาดใหญ่ขึ้นมา ทำให้ทุกอย่างรอบตัวหยุดนิ่ง ในตอนนั้นอูเซียนสัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่างที่กำลังใกล้เข้ามา เขาจึงได้เร่งความเร็วของแพไปข้างหน้า จนสามารถผ่านสภาพอากาศแย่ออกมาได้ จากเหตุการณ์เมื่อตะกี้ทำให้อูเซียนรู้ว่าเสี่ยวเฮยมีพลังแฝง แต่เขาไม่รู้ว่าคือพลังอะไร เสี่ยวเฮยเองก็ไม่รู้เหมือนกัน อูเซียนจึงได้พาเสี่ยวเฮยเข้าไปในฐานกำลังภายในของเขาเพื่อตรวจสอบ ซึ่งภายในนั้นมีบ้านหลังเล็กๆตั้งอยู่ ซึ่งก็คือบ้านเก่าของเขาที่ย้ายเข้ามาไว้ข้างในนั่นเอง อูเซียนบอกว่าทุกชีวิตมีฐานกำลังภายในเป็นของตัวเอง ไว้ให้เราได้พักฟื้นฟูจิตใจ เซียวเฮยสงสัยว่าของข้าล่ะมีไหม อูเซียนตอบว่ามีสิ แต่มันว่างเปล่า หลังตรวจสอบฐานพลังของเสี่ยวเฮยแล้วก็พบว่าเสี่ยวเฮยนั้นมีพลังแบบเดียวกับเขาอย่างหนึ่งก็คือ พลังควบคุมโลหะ และส่วนที่เป็นพลังเคลื่อนย้ายนั้นเป็นพลังหายาก อูเซียนจึงได้เสนอว่าจะสอนเสี่ยวเฮยควบคุมโลหะ เพราะเห็นว่าเธอมีพรสวรรค์ โดยจะให้เริ่มฝึกจากความคุ้นเคยกับโลหะก่อน เสี่ยวเฮยจึงได้เอาแผ่นโลหะของอูเซียนมาลองชิมดู แต่ว่ามันเค็มปี๋เลย เพราะอุดมไปด้วยเหงื่อของอูเซียน ตั้งแต่วันนั้นเสี่ยวเฮยก็ได้ฝึกฝนวิชากับอูเซียนทางร่างกายและจิตใจ จนในที่สุดเธอนั้นก็สามารถควบคุมโลหะได้ ถึงแม้ว่าจะไม่เซียนเท่าไหร่แต่ก็พอใช้ได้อะนะ อูเซียนถึงกับออกปากชมว่าเสี่ยวเฮยนั้นเป็นเด็กที่มีพรสวรรค์จริงๆ ทางด้านของเฟิงซีเขาได้มาหาอาจารย์หมิงเพื่อขอให้ช่วยบางอย่าง แต่สิ่งที่เขาขอนั้นมันผิดต่อกฎของสำนัก เฟิงซีจึงได้ใช้กำลังแย่งของสิ่งนั้นไป ซึ่งของที่ว่านี้คือพลังคลื่นระเบิดเสียงของอาจารย์หมิง เฟิงซีเขามีพลังแฝงที่น่ากลัวนั่นก็คือการขโมยพลังหรือหยิบยืมพลังของคนอื่น ซึ่งทางสำนักคุ้มกันจัดว่าเป็นพลังที่เลวร้ายมาก จากนั้นเฟิงซีก็ได้ไปขโมยพลังพู่กันศักดิ์สิทธิ์ของภูตหวาหู ซึ่งทั้งคู่ก็ได้ต่อสู้กันจนภายในร้านเละเทะ ก่อนหวาหูจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้และถูกชิงพลังไป ที่เฟิงซีทำแบบนี้ก็เพราะว่าต้องการพลังไปสู้กับอูเซียนนั่นเอง ซึ่งตอนนี้พวกเขาก็รู้พิกัดของเสี่ยวเฮยกับอูเซียนแล้ว เฟิงซีกับเพื่อนจึงได้วางแผนไปชิงตัวเสี่ยวเฮยกลับมาทันที กลับมาที่ฝั่งของอูเซียนกับเสี่ยวเฮยกันต่อ เสี่ยวเฮยได้ถามอูเซียนว่าทำไมถึงตามล่าพี่เฟิงซี อูเซียนไม่ได้ตอบอะไร เสี่ยวเฮยจึงขอว่าถ้าไปถึงฝั่งแล้วช่วยปล่อยเธอได้ไหม อูเซียนตอบตกลง และเมื่อพวกเขาไปถึงฝั่งแล้ว อูเซียนก็ได้ทำตามสัญญา แต่ก่อนจากกัน อูเซียนอยากเลี้ยงข้าวเสี่ยวเฮยก่อนสักมื้อ จึงได้พาไปที่ร้านอาหาร ซึ่งพวกเขาก็สั่งอาหารกันมาเยอะมาก แต่ไม่มีตังค์จ่าย เพราะว่าตังเปียกน้ำยุ่ยหมดแล้ว ซ้ำโทรศัพท์ยังมาพังอีก อูเซียนก็เลยจ่ายด้วยหยก แล้วก็รีบพาเสี่ยวเฮยชิ่งหนีออกมาจากร้านทันที เพราะว่าที่ร้านเขาไม่รับจ่ายด้วยหยก แบบนี้เขาเรียกว่ากินแล้วชักดาบได้ไหมครับเนี่ย พอถึงคราวต้องแยกจากกัน เซียวเฮยบอกว่าจะไปหาพี่เฟิงซี แต่อูเซียนไม่ไว้ใจเฟิงซีครับ จึงยอมผิดสัญญาและบังคับเสี่ยวเฮยให้กลับไปยังสำนักคุ้มกันภูตด้วยกัน ในตอนกลางคืน ขณะที่เสี่ยวเฮยกำลังกินนกย่างนั้น ก็นึกถึงเฟิงซีกับทุกคนที่เคยนั่งล้อมวงด้วยกัน แต่ภาพความจริงนั้นกลับเป็นอูเซียนที่กำลังยื่นนกย่างให้ อูเซียนถามเสี่ยวเฮยว่าทำไมถึงไม่ชอบเขาล่ะ เสี่ยวเฮยก็ตอบกลับว่า เพราะว่าอูเซียนเป็นคนเลว อูเซียนจึงย้อนถามกลับว่า แล้วเฟิงซีไม่เลวหรอ เสี่ยวเฮยก็ตอบกลับทันทีว่าไม่เลว ถึงแม้จะเพิ่งรู้จักกันได้ไม่นาน เขาให้ของกิน ให้ที่พัก แต่สิ่งเหล่านั้นอูเซียนก็ให้เสี่ยวเฮยเหมือนกัน ดูท่าแล้วเสี่ยวเฮยจะไม่สนใจอะไร รีบคว้านกย่างงับเข้าปากอย่างไว แต่ก็ต้องคายทิ้งไป เพราะว่ารสชาติมันแย่มาก อาหารที่อูเซียนทำนั้นไม่ได้เรื่องสักอย่าง แต่ดูท่าเจ้าตัวจะยังไม่รู้ตัวนะครับ ก็เลยบอกเสี่ยวเฮยว่าอย่าพานใส่ของกินสิ แต่พอตัวเองลองชิมดูบ้างก็ถึงกับคายทิ้ง พร้อมกับอุทานว่านี่มันเนื้อนกอะไรเนี่ย เสี่ยวเฮยเลยรีบพูดทันทีว่ามันไม่ได้แย่ที่เนื้อนก จากนั้นทั้งคู่ก็ได้เดินทางกันต่อ ซึ่งในระหว่างทางเสี่ยวเฮยพยายามจะหนีตลอด และได้ฝึกควบคุมโลหะไปด้วย การเดินทางครั้งนี้ทำให้ทั้งสองได้รู้จักกันมากขึ้น ในคืนเดียวกัน เล่าจูกับซื่อไข่ได้มาดักรออูเซียนกับเสี่ยวเฮยที่เมืองหลงโย และตกลงกันว่าจะแยกย้ายหาเบาะแสเพิ่มเติม ถ้าหากเฟิงซีมาไม่ทัน พวกเขาคงต้องลงมือชิงตัวเสี่ยวเฮยมาเอง ทางด้านอูเซียนกับเสี่ยวเฮย พวกเขาถูกภูตกลุ่มหนึ่งโจมตี แต่พวกเขาไม่ใช่ศัตรู เป็นพวกเพื่อนๆของอูเซียนที่แวะมาทักทาย ซึ่งทุกคนก็ต่างเป็นผู้คุ้มกันสำนักภูตเช่นเดียวกัน ลุงภูตถามอูเซียนว่าจะพาเสี่ยวเฮยไปสำนักคุ้มกันหรอ สำนักคุ้มกันเป็นสถานที่ที่ดีนะ ไม่ใช่แค่ช่วยภูตน้อยเยาว์วัย แต่ยังช่วยคนแก่อย่างข้าปรับตัวให้เข้ากับโลกออนไลน์ได้อีกต่างหาก เสี่ยวเฮยเธอจึงได้ถามเรื่องที่เธอสงสัยอีกครั้งว่าทำไมถึงตามล่าเฟิงซี ลุงภูตก็เล่าให้ฟังว่าไม่มีใครเกลียดเฟิงซีหรอก แต่เขาเกลียดมนุษย์จนมากเกินไป ชอบทำอะไรเกินเหตุ มนุษย์กับภูตก็เหมือนกัน มีดีเลวปะปน ไม่ดำล้วนขาวล้วน ยากที่จะตัดสิน ทุกวันนี้ความสัมพันธ์ของมนุษย์กับภูตก็เหลือแค่บางบาง เราต้องป้องกันไม่ให้มันขาดผึง และลุงแกก็ยังเอ่ยปากชวนเสี่ยวเฮยไปดูสำนักคุ้มกันด้วยกันก่อน ถ้าหากเจ้าไม่ชอบก็ไปได้เลย ไม่มีใครห้ามหรอก พอตอนเช้าพวกเขาต้องแยกจากกัน อูเซียนก็ไม่ลืมที่จะขอตังค์เพื่อนๆมาเลี้ยงข้าวเสี่ยวเฮย และซื้อรถเครื่องมาขับ และในระหว่างที่พวกเขากำลังกินก๋วยเตี๋ยวนั้น ก็มีโจรหนีตำรวจเข้าในร้าน และเกิดการปะทะขึ้น ด้วยความที่โจรมากวนตอนที่พวกเขากำลังกินข้าวนั้น อูเซียนจึงจับเจ้าโจรส่งให้กับตำรวจทันที จากนั้นพวกเขาก็ได้ไปพักกันที่โรงแรม คืนนั้นอูเซียนบอกเสี่ยวเฮยว่า เจ้ามีความสามารถสูง สักวันเจ้าจะเป็นผู้มีอำนาจ แต่ถ้าเลือกที่จะไปจากเรา ก็หวังว่าเจ้าจะใช้อำนาจในทางที่ดี เสี่ยวเฮยเลยหันมาตอบว่าเขาไม่ทำเรื่องเลวหรอก และก็ยังบอกว่าเฟิงซีนั้นไม่ใช่คนเลว พี่ก็ไม่ใช่ ทางด้านของกลุ่มผู้คุ้มกันภูต พวกเขารู้แล้วครับว่าเฟิงซีขโมยพลังผู้อื่นได้ ซึ่งพวกเขาไม่เคยรู้มาก่อนว่าเฟิงซีสูบพลังผู้อื่นได้ การขโมยพลังผู้อื่นนั้นถือเป็นความผิดร้ายแรง พวกเขาจึงได้แยกย้ายกันออกสืบหาความจริง ว่าเฟิงซีทำอย่างนั้นไปทำไม กลับมาทางฝั่งของอูเซียนและเสี่ยวเฮย ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงเมืองหลงโย สำนักคุ้มกันส่วนใหญ่จัดตั้งอยู่ในเมือง มีมนุษย์อยู่เกิน สิบ ล้านคน มีภูตห้าร้อยตน ภูตมากมายต่างชอบอยู่ในเมืองใหญ่ อยู่กับความเป็นตัวเอง และวิถีชีวิตที่เลือกได้ แต่มีกฎข้อหนึ่งที่ต้องปฏิบัติ นั่นคือห้ามเปิดเผยตัวว่าตนเป็นภูต ตอนนี้พวกเขาใกล้ถึงสำนักคุ้มกันแล้ว ต่อรถไฟใต้ดินอีกนิดเดียวก็จะถึงละ แต่ว่ารถไฟใต้ดินนั้นเขาไม่อนุญาตให้เอาแมวขึ้น เสี่ยวเฮยเธอจึงได้แปลงร่างเป็นเด็กน้อยไปแทน ขณะที่ทั้งสองกำลังขึ้นรถไฟนั้น ก็ถูกพวกคนของเฟิงซีตามมาเล่นงาน พวกเขาต้องการตัวเสี่ยวเฮยกลับไป ภูตตนหนึ่งได้สะกดจิตให้คนในรถไฟเข้าไปดมอูเซียน เพื่อถือโอกาสที่กำลังชุลมุนชิงตัวเสี่ยวเฮยไป และปล่อยให้ภูตพลังหินเข้าจัดการอูเซียน แต่ว่าพวกเขาสู้อูเซียนไม่ได้เลยสักนิด เลยถูกอูเซียนจัดการลงได้อย่างง่ายดาย ส่วนเสี่ยวเฮยเธอได้ช่วยเด็กคนหนึ่งบนรถไฟเพื่อไม่ถูกหินทับ ขณะที่ทุกคนกำลังกลัวเสี่ยวเฮยในร่างปีศาจนั้น เด็กคนที่เสี่ยวเฮยช่วยกลับไม่มีท่าทีที่กลัวเลยสักนิด อูเซียนเห็นว่าที่นี่ไม่ปลอดภัยจึงได้เรียกให้สำนักคุ้มกันมารับ ระหว่างที่รอนั้นก็ถูกเฟิงซีกับพวกเข้าโจมตี ด้วยพลังที่แย่งมานั้นทำให้เฟิงซีแข็งแกร่งขึ้นจนสามารถชิงตัวเสี่ยวเฮยไปได้ และเขายังทำการระเบิดสะพานทิ้ง เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจไม่ให้อูเซียนตามมา ซึ่งมันก็ได้ผล อูเซียนตามไปไม่ได้ เพราะต้องคอยอยู่ช่วยพวกคนที่อยู่ในรถไฟไม่ให้ตกสะพาน เมื่อคนของสำนักคุ้มกันมาถึง พวกเขาก็บอกอูเซียนว่าเฟิงซีสามารถขโมยพลังผู้อื่นได้ ทำให้อูเซียนรู้ว่าเป้าหมายแท้จริงของเฟิงซีคือเสี่ยวเฮย เพราะเสี่ยวเฮยมีพลังเคลื่อนย้าย เฟิงซีอาจอยากได้พลังนั้นมาใช้ทำบางอย่าง เขาจึงได้รีบไปช่วยเสี่ยวเฮยทันที ซึ่งทางสำนักคุ้มกันก็จะส่งคนไปช่วยอีกแรง พวกเขากลัวว่าถ้าเสี่ยวเฮยถูกสูบพลังไปจะเป็นอันตราย เพราะถ้าเป็นพลังทั่วไปก็จะเสียพลังชั่วคราว ฝึกฝนกลับมาใหม่ก็ได้ แต่พลังเคลื่อนย้ายเป็นพลังที่เชื่อมต่อกับฐานกำลังภายใน ผู้ที่สูญเสียพลังเคลื่อนย้ายจะต้องตาย ทางด้านเฟิงซี เขาไม่ได้มีเจตนาที่จะทำร้ายเสี่ยวเฮย เขาอยากให้เสี่ยวเฮยช่วยขับไล่พวกมนุษย์ เดิมทีที่นี่เคยเป็นป่าที่มีภูตมากมายอาศัยอยู่ จนกระทั่งมนุษย์เข้ามา แรกๆเฟิงซีก็ไม่ได้เกลียดพวกมนุษย์หรอก พวกเขามีความสร้างสรรค์เรื่องสนุก พวกเขามีความรู้สึกเปราะบาง นับถือพวกเรา แต่แล้วพวกเขากลับพัฒนาอย่างรวดเร็ว พี่น้องภูตมากมายเลือกที่จะไป แต่เขาคิดว่ามนุษย์ต่างหากที่จะต้องไป เขาจึงอยากขับไล่มนุษย์ไปจากที่อย่างนี้ และทวงผืนป่าที่เป็นบ้านเกิดกลับคืนมา เฟิงซีเขาอยากให้เสี่ยวเฮยใช้พลังเคลื่อนย้าย เปลี่ยนให้เมืองนี้กลายเป็นฐานกำลังภายใน และในโลกนั้นเธอคือพระเจ้า แต่เสี่ยวเฮยไม่ได้อยากเอาด้วยครับ เพราะว่ามันไม่ถูกต้อง เฟิงซีเห็นว่าเสี่ยวเฮยไม่ยอมเอาด้วย เขาจึงได้จับตัวเสี่ยวเฮยไว้ และทำการขโมยพลังเคลื่อนย้ายมาเป็นของตัวเอง ทางด้านองครักษ์ พวกเขาตรวจพบพลังของเฟิงซีแล้ว อูเซียนจึงได้รีบไปตามหาทันที เฟิงซีตกลงกับพวกเพื่อนๆว่าจะกระจายตัวหลอกล่อพวกเหล่าผู้คุ้มกัน เมื่อเห็นพลังเคลื่อนย้ายก่อร่างเต็มที่แล้วค่อยกลับมารวมตัวกัน จากนั้นเฟิงซีก็ให้ซื่อไขว้อุ้มเสี่ยวเฮยหลอกล่อให้อูเซียนไปไกลๆ เพื่อเขาจะได้ใช้พลังที่ได้มาก่อร่างสร้างฐานกำลังภายในขนาดใหญ่ขึ้นมา เพื่อปกคลุมเมืองทั้งเมืองไว้ เมื่ออูเซียนชิงตัวเสี่ยวเฮยกลับมาได้แล้ว เขาก็พาไปให้เจ้าสำนักตรวจสอบดู ก็พบว่าฐานกำลังภายในของเธอค่อยๆอ่อนแรงลง เราต้องเอาฐานกำลังภายในคืนจากเฟิงซี ไม่เช่นนั้นเธออาจตายได้ ขณะเดียวกันผู้คุ้มกันทุกคนต่างพากันตามล่าพวกเฟิงซีที่กระจัดกระจายตัวกัน ส่วนอูเซียนเขาก็ได้รีบไปหาเฟิงซีเพื่อทำการชิงฐานกำลังภายในของเสี่ยวเฮยคืน แต่อูเซียนมาช้าเกินไปครับ ฐานกำลังภายในถูกใช้ไปแล้ว และก็ไม่สามารถเรียกคืนได้ ทั้งสองจึงได้เข้าต่อสู้กัน จนทำบ้านเมืองพังพินาศ ทว่าเฟิงซีก็ไม่สามารถประมือกับอูเซียนได้ เขาจึงได้หนีเข้าไปในฐานกำลังภายในที่กำลังก่อตัว ซึ่งมันมีขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ จนเจ้าสำนักเห็นท่าไม่ดี จึงได้สั่งให้ผู้คุ้มกันทุกตน อพยพผู้คนออกจากเมือง และตัดขาดการเชื่อมต่อทั้งหมด เพื่อไม่ให้ข่าวแพร่กระจายออกไป ส่วนทางด้านอูเซียนได้ไล่ตามเฟิงซีเข้าไปในฐานกำลังภายใน ถึงแม้ว่าเข้าฐานกำลังภายในคนอื่นจะเสียเปรียบ แต่อูเซียนเขาก็ยังจะเข้าไป เพราะตั้งใจจะหยุดเฟิงซี ทั้งสองได้เข้าต่อสู้กันอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เฟิงซีเป็นฝ่ายที่ได้เปรียบ เพราะว่าอยู่ในโลกของเขา ขณะเดียวกัน ศูนย์กลางได้ส่งเทพนาจามาช่วย แต่ทว่าเฟิงซีได้ปิดฐานกำลังภายในไปแล้ว ทำให้เทพนาจาไม่สามารถเข้าไปช่วยอูเซียนได้ ส่วนอาการของเซียวเฮย ตอนนี้กำลังทรุดตัวหนัก ดูเหมือนว่าเธอกำลังจะตายแล้ว แต่พอรู้สึกตัวอีกทีก็พบว่าตนอยู่ในฐานกำลังภายในอีกอัน และได้ยินเสียงของอูเซียนและเฟิงซีที่กำลังต่อสู้กัน ผ่านเจ้าตัวเล็กคู่หูของเธอที่บังเอิญอยู่กับอูเซียน ที่เป็นแบบนั้นก็เพราะว่าเธอมีฐานกำลังภายในคู่กับเจ้าตัวเล็ก เซียวเฮยเธอจึงได้ทำการสลับร่างกับเจ้าตัวเล็ก เพื่อเข้าไปช่วยอูเซียน ด้วยความที่ว่าเสี่ยวเฮยเป็นเจ้าของฐานกำลังภายในตัวจริงนั้น ก็ทำให้เธอใช้พลังได้เหนือกว่าเฟิงซีที่ขโมยพลังมา อูเซียนกับเสี่ยวเฮยจึงได้ร่วมมือกันจัดการเฟิงซีลงได้ จากนั้นอูเซียนก็ให้เสี่ยวเฮยทำลายฐานกำลังภายในที่เฟิงซีใช้คลุมเมืองทันที อูเซียนบอกเฟิงซีว่ามนุษย์กับภูตมีหนทางอยู่ร่วมกันได้ ไม่จำเป็นต้องห้ำหั่นกัน แต่เฟิงซีเขาไม่ได้อยากอยู่ร่วมกับมนุษย์ครับ เขาจึงได้ใช้พลังทั้งหมดสร้างป่าขึ้นมากลางเมือง และผนึกตัวเองไว้ในต้นไม้ สานต่อความฝันที่ว่าจะทวงผืนป่าคืนให้กับเหล่าพี่น้องภูต เฟิงซีก็อาจจะไม่ใช่คนดี แต่ก็ไม่ใช่คนเลว หลังจบเรื่องแล้ว เสี่ยวเฮยก็ได้ไปยังสำนักคุ้มกัน ซึ่งที่นั่นก็มีภูตมากมายอาศัยอยู่ อูเซียนอยากให้เสี่ยวเฮยอยู่ที่นี่ ส่วนเขาคงต้องไปอยู่ที่อื่น เขาอยู่ที่นี่ด้วยไม่ได้ เพราะพลังของเขานั้นสูงเกินไปจนเป็นที่หมั่นไส้ของใครบางคน แต่ว่าด้วยความผูกพันนั้น เสี่ยวเฮยไม่อยากจากลากับอูเซียน เธอจึงได้ขอติดตามไปด้วย และได้ขอฝากตัวเป็นศิษย์ และเรื่องราวของเจ้าภูตแมวตัวน้อยก็จบแต่เพียงเท่านี้ ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ